เต๋าทีวีพูลโพสต์ลั่น กูว่าแล้ว ล่าสุดวงการบันเทิงมีเรื่องให้เผือกอีกแล้ว พิธีกรชื่อดังเต๋าทีวีพูลออกมาโพสต์ข้อความสืบมาจากข่าววงในผ่านอินสตาแกรมโพสต์ว่า กูบอกแล้วกามินเตรียมฟ้องคนที่มาด่าเธอ งานนี้เตรียมเงินในกระเป๋าไว้ให้ดีๆนะคะ ได้ข่าวมาว่าต้องฟ้องเยอะพร้อมแสดงแคปชั่นว่า ติดต่อทนายดังหลายคนในเมืองไทยให้เตรียมฟ้องหมดค่ะ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่เม้นเพียบเช่น เอาเงินคนไทยมาจ้างทนายฟ้องคนไทย ไม่เลิศอะแม่ ถ้าเขาด่าไม่จริงก็ฟ้องเลยสนุกดีรอชมค่ะ คนประเทศอื่นมาฟ้องคนไทยได้เหรอ โชคดีที่ไม่ได้ด่า เพราะว่าเงินในกระเป๋าในบัญชีนั้นมันน้อย บอกได้เลยว่าใครเหม็นแซบเต็มเตรียมตัววงในก็เผยแล้วนะคะว่ากามินนั้นติดต่อทนายคนไทย เตรียมฟ้องคนไทยที่มาด่า ให้หมดทุกคน ชี้ได้ข่าวว่าฟ้องเยอะ ยังคงตกเป็นดราม่าร้อนแรงอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับปมความขัดแย้งระหว่างอดีตคู่รักอย่างแน็กชาลี ชาลีไตรรัตน์และกามินสาวเกาหลี ซึ่งตั้งแต่ที่ฝ่ายชายออกมาไลฟ์สดประกาศแยกทางกับสาวกามิน ชาวเน็ตต่างก็มุ่งโจมตีไปที่ฝ่ายหญิงอย่างไม่หยุด เท่านั้นยังไม่พอยังเกิดการโต้แย้งครั้งใหญ่ในโซเชียล ทั้งฝ่ายเข้าข้างแน็กชาลีและฝ่ายเข้าข้างกามิน พร้อมและติดแฮชแท็ก save กามิน โดยพุ่งทะยานติดอันดับเทรนด์ทวิตเตอร์ X และต่อมาก็มีการแบนแน็กชาลีติดเทรนด์แพลตฟอร์ม X หรือ Twitter เช่นกัน จนกระทั่งล่าสุดเต๋าทีวีพูลก็ได้ออกมาโพสต์แล้วก็บอกว่ากามินนั้นนะนะว่ามีข่าววงในจะฟ้องทนายของคนไทยมาฟ้องคนไทยนะคะ ก็เรียกได้ว่าจะจ้างทนายไทยมาฟ้องคนไทยทำให้คนไทยส่วนมากไม่พอใจตรงที่ว่าแหมช่างเลิศนะหล่อน เอาเงินคนไทยที่เคยสนับสนุนมาจ้างทนายคนไทย และก็ฟ้องคนไทยนะคะขณะลิซ่าเนี่ยดังกว่าเธอไปร้อยเท่าพันเท่าลิซ่ายังไม่เคยที่จะจ้างใครนะคะทนายของคนเกาหลี ไปฟ้องคนเกาหลีที่มาบูลลี่เลย ก็เรียกได้ว่าคนละเกรดคนละชั้นจริงๆนะคะก็มาติดตามกันต่อไปสรุปแล้วเนี่ย เธอจะฟ้องใครหรือไม่นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ